วัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับ กับทะเลแบงค์ที่สุดขีด ร่วม featuring กับกินกับโต๊สตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน Yesterday Today Tomorrow ไม่ใช่ครับ ชื่อ Today ครับ Today Cafe เปิดเกือบทุกวันครับ บ่ายสามถึงหกโมงครึ่งแต่ถ้าเลยไปมากกว่านั้นแล้วร้านจะเปิดอยู่ อ่าทางพี่ๆถ้าพี่ในร้านก็บอกว่าเข้าได้ นะครับ โอเค ได้มีเมนูก็เท่าที่เห็นก็ประมาณนี้ครับ มีเอสเปรสโซ่อเมริกาโน่คาปูชิโน่ลาเต้มอคค่าเนสกาแฟไมโล white malt โกโก้ นมเย็น ชาดำ ชานม ชาเขียวนม ชานมอินเดีย โอ้โห เยอะแยะมากมายนะครับ อยากรู้ว่าเป็นไงตามเข้ามาเลยครับ นี่ครับ ผมยังครับ อะไรนะ งานเทศกาลอะไรสักอย่าง นะครับ ก็ yesterday today ไม่มีอะไรสำเร็จรูปกว่าจะเป็นรูปเป็นร่างมันมีขั้นตอน แต่ขั้นตอนสำคัญที่สุดคือขั้นตอนแรก ขั้นตอนแรกนั้นคือทำหรือไม่ทำ ฉันผ่านขั้นตอนแรกมาหลายครั้ง แต่ละครั้งมันสนุกสนุก อยากรู้ว่าสนุกยังไงต้องลองดูเอง ไม่ต้องเก่งไม่ต้องแน่มาจากไหน ไม่ต้องเด่น ไม่ต้องดังเหมือนกับใคร แค่ดำเนินชีวิตของเราไป รู้ว่าทำอะไรเพื่ออะไรเท่านั้นก็พอ อืม สวยมากครับ
ไว้รอ
<coughs> ใส่ white malt นะครับ ขอบคุณครับ นี่ครับ ได้เครื่องดื่มมาแล้วครับ เป็น white malt นะครับ อร่อยครับ มันไม่หวานมากไป ทานได้ง่ายสบายๆนะครับ นี่ครับ วาง อ่า วางเมื่อวานกับพรุ่งนี้ไว้ข้างหลัง เดินหน้าไปกับวันนี้ ครับ ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา อ่า ก็โต๊ะนี้ก็น่าสนใจนะ
แต่เพลงเพลงไม่ติดลิขสิทธิ์ใช่ไหม
จริงๆผมไม่ค่อยซีเรียสนะ เพราะว่าผมร้อง
ทำ YouTube เปล่า
ผมก็ร้องเพลงเองก็ติดลิขสิทธิ์หลายเพลง
อันอันนี้ทำ TikTok หรือว่ายังไงหรือว่า YouTube
YouTube ครับ YouTube ครับ
อ่า ตัดตัดเสียงเพลงออกก็ได้นะ <laughs> เสียดาย
อืม
ไอ้เราก็ทำ YouTube นะแต่แต่เราตอนนี้หยุดไม่ไม่ได้ลงคลิปไปสองไอ้นี่แล้ว
ครับ ครับ
ไม่ได้สองเดือนแล้วอะยังไม่ได้ลง
อ๋อไม่ได้ลงคลิปมาสองเดือนแล้ว ใช่ไหมครับ อืม
ทำทำสนับสนุน
โอเคได้ครับ Today Cafe ครับ ร้าน อ่า ไม่ยากครับ อยู่ อ่า ใกล้ๆกับสี่แยก ขออภัยครับ ห้าแยกไฟฟ้าลีลาศนะครับ ตรงข้ามเหมือนการบินไทย นะครับ ใกล้ๆเยื้องๆกับพิพิธภัณฑ์รัชกาลที่เจ็ด นะครับ โอเค เพื่อนๆสนใจก็ลองแวะไปกันได้ครับ ร้าน Today Cafe นะครับ โอเค ไปพบกัน อ่า พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดี สวัสดีครับ